สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับแอปพลิเคชันตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นแอปพลิเคชันเอาไว้ช้อปปิ้งสินค้าออนไลน์นะครับมีสินค้าแบรนด์ดังๆ มากมายนะครับสำหรับหน้าตาแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใครที่สนใจอยากซื้อสินค้า ในแอปนี้นะครับเราก็ไปตัวที่เริ่มสั่งสินค้าได้เลยนะครับที่ผมมาแนะนำวันนี้นะครับตอนนี้แอปเป็นการเปิดตัวใหม่เขาจัดโปรพิเศษนะครับสำหรับใครนะครับที่ซื้อสินค้าที่มีคำว่า BO เนี่ยครับเห็นไหมครับ BO BO นี่ครับทั้งหมดเลยนะครับคุณก็จะได้ลด 50% ในครั้งต่อๆไปตลอดชีพเลยนะครับทุกสินค้าในแอปตัวนี้นะครับคุณก็จะได้ลด 50% ตลอดชีพเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณซื้อสินค้าที่จัดโปรคำว่า BO ข้างหน้านี้นะครับBO ทั้งหมดนี้นะครับแล้วตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งก็คือ มีสินค้าชุดทดลองฟรีนะครับคุณไปดาวน์โหลดฟรีๆแล้วก็มาคลิกที่สินค้าทดลองไปใช้ฟรีๆก็ได้เช่นกันนะครับช้าอดหมดโปรก่อนนะครับไปโหลดใช้ฟรีกันเลยนะครับใครสนใจก็คลิกที่ลิงก์ได้เลยสวัสดีครับ